สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วครับกับช่อง
ใช่
GLUTTONY โอ้หัก
วันนี้ซอฟ
อะไรเฮ้ย
วันนี้ดูคุณซอฟเหมือนคุณไม่ค่อยมีแรง
ตอนเช้าแต่ผมเพิ่งไปที่เห็นอย่างนี้กูไม่ได้อยากโคอะไรนะคือ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้อยากโคอะไรหรอกคุณตาผมเนี่ย เป็นตากุ้งยิงลาเล่น
เฮ้ยแต่ทรงคุณเหมือนยากุซ่าเลยนะ
คือ ให้ห้ามโดนฝุ่นไม่ได้ไงผมก็เลยใส่กันไว้
อ่า
โอเคแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยรู้สึกว่าหายกันไปนาน
ไม่เป็นไร วันนี้ ใช่วันนี้เราก็เหมือนเดิมมาสุ่มการ์ด
สงกรานต์เงี้ยโปเกมอน
ใช่แต่ว่าไม่ใช่โปเกมอน
ไม่ใช่โปเกมอนอ่ะแล้วมันคืออะไรครับ
มันคือ Ultraman
Ultraman
ใช่สุ่มการ์ดอุลตร้าแมนกันใช่
Card อุลตร้าแมน Card อุลตร้าแมนแบบไหนวะพี่
มัน เป็นของแถมจากขนมบิก้า
อ๋อขนมเหรอ
ใช่ ใช่มาดูมาดูมาดูนี่
ไหนเอาดูดิ โอ้โห อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ ผมไปตะเวนมาหลายเซเว่นเลย
อ๋อ
เพื่อเอามาทำคลิปนี้
แค่นี้ครับ หมดยังเนี่ย มีไหม
ยังเหลือถุงใหญ่อีกถุงหนึ่ง
โอ้โห ยังแค่
นี่เลยครับ นี่เอาไปเลย
โอ้โหกี่ซองเนี่ยโอ้ยหล่นมาแล้วเอ้ยเอ้ย
ทั้งหมดก็ผมไปตะเวนมาประมาณ 5-6 เซเว่น
โอ้ไป5-6 เซเว่นเลย
ใช่
ทั้งหมดเท่าไหร่
รวบรวมมาได้ทั้งหมด50ห่อ
เย็ด
ซึ่ง
โคตรเยอะ
1ห่อจะมีแถมให้2ใบ
อ๋อ
ก็ สุ่มกันไปเลย100ใบ
โอ้100 ใบ
ใช่
แล้วการ์ดมันดีไหมแล้วต้องลองดูใช่ไหม
ต้องรอดูว่าข้างในมีอะไรบ้างในนี้รู้สึกเขาจะบอกว่ามี
โอเค
ทั้งหมด73แบบ
โอ้
73แบบ
ดูดิว่า100ใบเราจะได้กี่แบบนะ
ใช่ดูซิว่าเราจะได้ครบทั้ง73แบบหรือเปล่า
เย็ด หวังโคตรสูงโอเคเดี๋ยวไป
แล้ว
แกะแล้วก็ไอ้นี่ดีกว่าแล้วค่อยมาดูกันอีกที
ใช่เดี๋ยวเราไปแกะกัน ใช่ โอเคครับ
โอ้โหกว่าจะแกะเสร็จ
เออใช่
เยอะโคตร
100ใบ
พอเอามารวมๆกันแม่งดูโคตรเยอะเลย
เออ
มาแล้วเริ่มจากการชิมขนมก่อนดีกว่าซื้อมาเยอะ
อร่อยป่ะ
เรากินไปอีกหลายเดือนแล้วกูบอกเลย
ทำไมขนมหอมคุกกี้เลยครับ
เฮ้ย ทำไมมันโอ้ขนมแม่ง ไอห่อแม่ง
เฮ้ยหอมนะ
ไอ้นี่
หอมหอมหอม รูปดาว ซีเรียลไหมครับมันเป็นซีเรียลเปล่า
เฮ้ย
มันก็เพลินดี
อร่อยวะ
อ๋อ
เขาจ้างมาเท่าไหร่
อันนี้คือฟรีนะเขาไม่ได้จ้าง
อ๋อกูจะตังเองใช่ไหม
มึงไม่ต้องรีวิวเยอะ
อืมอร่อย
มันถ่ายกันไหม มา เริ่มกัน เก็บก่อน
ผมว่ามันก็อร่อยดี
มาเปิดการ์ดเลยดีกว่าเราดูดิว่าเป็นยังไง
ใช่ ผมช่วยแกะ
ช่วยกันแกะ
ปึ๊บนี่อุ้ย
การ์ดนี่ค่อนข้างบางนะ
ใช่
ผมโอ้ตอนตัดนี่กลัวขาดมาก
ปึ๊บ
ดูหน่อยเซ เฮ้ย
อุ้ยผมว่า เนื้อการ์ดมันก็ดีนะ ด้านหลังก็สวยด้วย
เออว่ะ
ด้านหลังก็สวยด้วย
ใช่ใช่ใช่
มาดูใบแรกครับ
ข้างหลัง
โอ
ทำดีเลยอะ
้
ด้าน
สวยนะผมว่า
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยแต่ผมระดับ S S S อะ
ไหนดูตรงไหนครับ
นี่ไงครับบนซ้าย S S S
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ นั่นคือระดับเหรอ
ใช่มันเป็นระดับอะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอครับโอ้ผมได้ระดับ
เออ
B
เฮ้ย
แต่การมันก็วิ่งวับอยู่นะ
ใช่ผมว่าสวยดี อาจจะไม่ได้แบบ
ถอดแว่นดูเลยกู
แข็งอาจจะไม่ได้แข็งมาก แต่ก็สวย
โอเค มาเปิดกันเลยดีกว่าดูดิว่า
ต่อไปเรื่อยๆยาวๆยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้ำ
ได้มาสองแบบนะ ยาวๆเลย
ทำไมมันช่างแกะยากแกะเย็นอย่างนี้
นะครับ เฮ้ยนี่ใช่ระดับเหรอวะนี่ระดับดี
เฮ้ยดี
นี่ใช่ระดับเนี่ยเหรอ
ใช่ผมว่าน่าจะระดับนะ เพราะมันก็ไม่มีตัวอื่นให้ดูเป็นระดับกันนะ เปิดออกมาเป็น ปุ๊บ S
โอ้โห
ผมได้ S
ชื่ออะไรวะน่ะ
ใช่แล้ว
มีชื่อบอกไหม
นี่เป็นชื่อมันปะ
Cyprian Sword Finish เป็น Special Move นะของทิก้าหรือเปล่า
เออ
ไอ้นี่ก็ระดับ S S S ครับโอ้โห Triple S
ได้อะไร S S เฮ้ยมันตัวเดียวกันเปล่าแต่คนละ art
ไหมครับ
ใช่ปะ
นี่
เออตัวเดียวกันแต่คนละ art
นะครับ
ผมว่าน่าใช่ใช่นะ
ไอ้แต่เขาทำ Card สวยดีว่ะ
ใช่ เราทำมาแบบแจกให้มันวิ่งวับทุกใบเลยมั้งเนี่ย
<laughs> ระดับดียังวิ่งวับเลย
เออ
และนี่ล่ะโอ้โห
อุ้ย โอ้ S S สี่อันนะ
อันนี้มันจะเป็นแบบ ไอ้นี่ด้วยครับนูนๆ
อุ้ย
โอ้ยออกนูนๆโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยแต่อันนี้คนละตัวกันนะ
อันนี้อะไรวะเซเทียมไดส์ เป็นชื่อหรือเปล่านะไม่รู้นะไม่ได้มีข้อมูลของ Ultraman ทิก้าเหมือนกัน
อันนี้อันนี้เซตเทียมบีมอะครับ
บรีม
เฮ้ย
โอ้
โหระดับเงินอะ
เอ้ยไปสวยจังวะ
เฮ้ยเหี้ยสวยสวย
สวยเกิน โอเคมา
สงสัยคงไม่มีอะไรให้รู้แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยยังไม่มีซ้ำเลยว่ะ
ใช่ใช่เรายังไม่ได้ทำเลย จะได้ครบ74แบบหรือเปล่า
นะครับ สี่แบบเลยเหรอ
ใช่
โคตรเยอะ
อ่า
นี่ครับกับ S
เอ ปึ๊บ SS
ได้ S อีกแล้วเหรอ
ใช่
เอ้ยระดับมัน
แต่ว่าระดับ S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  นี่มันรู้สึกมันจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะ
แต่แค่เปลี่ยนรูปไปเฉยอะ
ใช่ไปอาร์ต
แอบซ้ำมาแล้ว
เฮ้ย
จะเป็นซ้ำระดับ SSS นะโอ้การ์ดค่อนข้างบางครับมันจะงอง่ายหน่อย
อ๋อซ้ำ แต่เรา ใช่ เฮ้ยเรามีตั้ง
เวลาเก็บก็ต้องเก็บรักษาดีๆ
100 ใบมันก็ต้องมีซ้ำบ้างแหละเพราะมันมี74แบบ
ในแต่เหมือนดูว่าพวก SS ที่ออกเยอะชิบหายระดับดีไม่มาเลย
ปึ๊บ นี่ SS
SS เยอะเหรอ
เฮ้ยกลางขาแล้ว
อันนี้ครับไปอีกแล้ว
เอาแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมว่า
พูดปุ๊บไปที่ถามมาเลย
คุณเปิดแล้ว
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
ต่อครับเรื่อยๆ เปิดยาวๆ
นะครับ เอาไปอีกอ่ะซ้ำ
เฮ้ยนี่ผมยังไม่เปิดเจอซ้ำเลยเนี่ย คุณเปิดซ้ำเอาซ้ำเอาเนี่ย
โอ้โห
ดูผมดิ
อ้าวซ้ำ
เราจะเหลือโอกาสอีกเท่าไหร่เราจะได้ครบ44แบบ
ผมว่าอันนี้คุณซื้อสาขาเดียวกันหรือเปล่าเอ้ยไม่ อันนี้คนละ
ตัวเดียวกันแต่คนละ
art
art คนละ art โอเค
คนละ art คนละ art โอเคได้อยู่ได้อยู่
นี่
สาขาเดียวกันอะซองแพ็คเดียวกันก็ได้ซ้ำหรือเปล่า
ผมได้เอาเฮียซ้ำนี่หว่าใช่ป่ะไม่ นึกว่าซ้ำ
ต่อไประดับ SSS เป็น
โอ้ย
โอ
โอ้
เป็น้บีมเหมือนกันครับเซซัมบีมแต่คือ
ใช่ แต่คนละ art กัน
คนละไอ้นี่นะ
ใช่
คนละ art อุ้ยทำไมทำแบบนี้มันทำสวยจังวะ
ใช่ไหม
เป็นนูนๆด้วยเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดการ์ดแข็งอีกนิดนึงนี่ใช้ได้เลยครับ
ลงมาบ้าง ปึ๊บออกมาเป็น ซ้ำ
โอ้โห เดี๋ยวสาขาเดียวกัน
เฮีย
สาขาเดียวกันแพ็คเดียวกันเลยทำไมพวกระดับ D ระดับ B ไม่ค่อยออกเลยครับหรือพวกนี้คือ limited ที่แท้จริง
ไอ้เหี้ย อาจจะเป็นไปได้
อันนี้คือ แบบออกง่ายหรือเปล่า
เป็นการ์ตูนที่แบบสมัยเด็ก
ไอ้ต้นอุลตร้าแมนรุ่นใหม่ว่า SSS อีกแล้วครับ
แต่ว่า เราทันผมนี้เกิดทันช่วงอุลตร้าแมนทาโร่
มันไม่ใช่การ์ตูนนะมันเป็นหนังนะ
ถ้า เป็นหนังเอ้ยเขาเรียกว่าซีรีส์ไงซีรีส์อุลตร้าแมนครับ
ซีรีส์ ปุ๊บนี่ผมได้อ่านใหม่ นะครับ
เหยียบโอเค เหยียบมาหน่อย
ผมว่าโต๊ะก็ไม่พอ74แบบ
<laughs> เยอะเกิน
แต่ว่าเรายังไม่ได้แบบ ผมรู้สึกว่ามัน
แต่ระดับแรครับที่แท้จริง <laughs> มาแล้ว
แท้จริงนานๆทีโพ ปึ๊บ เอ้ย ซ้ำว่ะ
ซ้ำเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
ไอ้ที่กองไอ้ตัวนี้เยอะมากเลยนะ
โคตรเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่ โนโม่ไหมวะ
ทำไม double SSS เลยนะครับ
ออกมาบ่อยจัง
นี่ใช่แรงจริงเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นแค่แบบท่าระดับ
พลังหรือเปล่า
เออ ตั้งแต่5,000ขึ้นไปเป็น SS ก่อน
เอออันนี้แค่15,000เองอันนี้ 50,000 60,000 โอ้โห
อันนี้หก อันนี้ 60,000 เฮ้ยนี่เราหกตอนนั้นก็65,000นะแต่ว่าไม่เกี่ยวละ
ใช่เลยวัดวะเนี่ย
เฮ้ยผมได้
ตัวเด
เอิ ย
ม
แต่ว่าพอเป็นระดับ เป็นเงินเนี่ย Card มันรู้สึกผมว่ามันแข็งขึ้นปะ
ได้ครับจะดูหนาขึ้นหน่อยเพราะว่ามันมีนี่นะ
เออใช่ใช่
โอเค นี่ไม่ อันนี้ไม่ซ้ำนะ
แต่ผมว่าช่วงที่ผมดู อุลตร้าแมนทาโร่นี่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ ตามรุ่นใหม่ๆเลยนะ
แล้วครับ
ใช่
ผมชอบดูพวก Ultraman ไดนาอะไรพวกนี้มาที่มันช่วงของการเปลี่ยนสีเปลี่ยนร่างเนี่ยมีสามสี
อ๋อเอออันนั้นก็น่าทัน
คอสมอส
คอสมอสเยอะ
แต่รุ่นใหม่ๆผมไม่ค่อยได้ดูละหลังจากเราเริ่มโตขึ้น
<laughs> มันเริ่มผสมกันมั่วฟิวชั่นอุปกรณ์อะไรเงี้ยแปลกๆขายของเล่น
เออ ปุ๊บเฮ้ยนี่ผมได้ ระดับ A
เฮ้ย อุ้ยนี่ของแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยของแรงไหมเนี่ยระดับ A อะ
<laughs> ระดับ A ของแล้ววะเนี่ยโอ้โห
นานๆทีจะโผล่
ระดับ S ครับถือดาบ
ซ้ำ
ตัวนี้มันเหมือน Ultraman ร่างเก่านะเหมือน Ultraman ไดนาเลย
ใช่ใช่ บางตัวก็ผมว่าบางตัวก็คล้ายอาจจะแค่เปลี่ยนนิดๆหน่อย
ชื่อติกา นี่ไม่ซ้ำเอ้ยซ้ำนี่หว่า
ๆแต่ผมก็ได้ ชวิงไม่ซ้ำ
เฮ้ย
นี
เอาว่ะ
่ มาแล้วครับ
S S โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง ขยับหน่อยขยับหน่อย แหมผมก็ได้เหมือนกันนี่ยังไงล่ะไม่ซ้ำใช่ไหม
เอ้ยไม่ซ้ำ ใช่ยังไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำโอเค ได้อยู่ได้อยู่
เรา อยากลุ้นสีทองจัง
เฮ้ยมีสีทองเนาะนี่สีเงินนี่หว่าเนาะ
ใช่ใช่อันนี้สีเงิน
มีสีเงินสีทองแดงและสีทองปะ
อ่าใช่ผมว่านะไม่มั่นใจว่าสีทองแดงทองแดงมีไหมนะแต่ผมรู้สึกผมเคยเห็นในกลุ่มอะโพสต์สีทองอยู่
โอ้โห
แต่ไม่รู้ว่าสีทองมีกี่ใบอะ
โอ้ยเค <laughs> ไงไอ้พวกนี้คงเป็น normal แล้วล่ะ <laughs> ซ้ำเรือ
เดี๋ยวผมทันเอท่า Ultraman เอ เนี่ยยิงยิงลำแสง
โอ้นั่นคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกมาก
คลาสสิกใช่อะโคตรคลาสสิกเลย
จะแมนแจ็คปะ
ทาโร่นี้มัน
Ultraman ชื่อ Ultraman เลยวะตัวแรกที่ปล่อยให้อะ
ใช่ใช่
อุลตร้าแมนเลยอะ ชื่อว่า Ultraman ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวแรกมันชื่อ Ultraman นะนึกว่ามีชื่อต่อหลัง
ปึ๊บเฮ้ย คนละอาร์ต
Super S ฮึบS S ได้มากี่แบบวะเนี่ย
ใช่
แม่งตาลายหมดแล้วซ้ำไม่ซ้ำเนี่ย
ทำไมทำการ์ดวิ่งทุกใบ
วิ่งทุกใบ
ทำการวิ่งทุกใบไม่รู้เลยไหนซ้ำไม่ซ้ำ
เราทำออกมาให้สวยไง ให้เด่นกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ ทำไมมันกรอบเป็นสีทองวะ
สีทองเอ้ยก็ข้างหลังสีทองเหรอวะ โอ
โอ้
้ยสีทองข้างหลัง999
สีทองอะไรก็ ไอ้เหี้ย
เอาไปนี่ไปมึงชนะทุกคนเลยในโรงเรียนเนี่ย โอ้โห
สีทองออกมาแล้ว
มาแล้วครับตัวเดิมโอเค เอาว่ะสีทองว่ะ แปลว่าพวกสีเงินอะไรพวกนี้ก็หาง่ายใช่ไหม
ผมว่าน่าจะใช่
นี่ครับหาง่ายจริงๆด้วยมาอีกแล้วโอ้โห
แต่ว่าจะได้ครบทุกแบบไหมผมก็มาเหมือนกันมาซ้ำ
เอ้ยแต่ มันเหมือนจะท่าเดิมแล้วแต่แม่งแต่เป็นสีป่ะคนละสีป่ะ
เฮ้ยแต่คน ใช่ หรือว่ามันเป็นร่างมันวะ
เซตท่ามาเซอร์แต่เป็นคนละท่ากับนี่นะ โอ้เดี๋ยวนี้แม่งชื่อเรียกยากจังวะเฮ้ยผมได้ของแล้วพี่
เฮ้ย
ระดับ B
ไอ้เนี่ย
ของแล้วอะได้ปีศาจบ้าง
อ๋ออันนี้ระดับ SR
Fly Breeze Crusher มันเป็นร่างของ Ultraman มั้งวะ
เฮ้ยแต่สีเงินอยู่แค่ระดับ มีระดับแค่ Triple S นะ
อันนี้ระดับอะไรครับ
อันนี้ SR
S R Super Rare
ใช่ SR จะ super rare จริงหรือเปล่า
เรียกว่า Secret
ถ้าออกบ่อยนี่ก็ไม่ใช่ super rare ละ อุ้ย เด้งขึ้นมือเลยครับ ระดับ S
นี่ระดับ S เหมือนกันตัวเดิมนะปีดาบ เอ๊ะ ไว้ไหนวะเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะ
ไปไหนก็ได้มา อุ้ย เราก็ได้ ซ้ำหรือเปล่า
โอ้โห S S S Triple S ตัวเดิม
ปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ยพี่หรือว่ามันมีแบบเดียววะไอ้สีทองเนี่ยผมเห็นมันโชว์นะ
ผมว่าอาจจะใช่ผมอาจจะคิดว่าอาจจะมีแบบเดียวก็ได้
โชว์หน้าซองมีแบบเดียววะ งานเข้า
ผมไม่รู้ ผมก็เห็นคนโพสต์แบบเดียวนะไม่รู้ว่ามันจะมีแบบอื่นหรือเปล่า
<laughs> หรือมันทำออกมาแค่แบบเดียวอะ
แต่อาจจะมีหลายหลายรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปให้เด็กแบบกูมีใบนี้นะ มาเจอกูได้อะไรเงี้ยชนะทุกคนอะไรเงี้ย
นี่อันนี้ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ เยอะเกิน
74แบบของผม
เฮ้ย ทำไมรู้สึกดีใจว่าเจอสัตว์ประหลาด
74 แบบของผม
<laughs> เริ่มสัตว์ประหลาดมีกี่ตัวเดียวแค่ว่าเดียวภาคเนี้ย
เดี๋ยวผมได้ทองอ่ะ
ระดับดีอ่ะ
ผมได้ทองแล้ว
โอ้โห มีแต่ไอ้นี่แน่เลยว่ะพี่
เรียกมีแบบเดียวเปล่าเนี่ย
มีแบบเดียวแน่เลยว่ะสีทองเนี่ย เฮ้ย
แต่เราก็ต้องเอาสิ่งเงินให้
อันนี้ก็หนาๆนะครับ
เพราะว่ามีสองซอง
อ๋อสองซ้อนกัน
ซ้อนกัน
<laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้
โอ้เป็น
เธอชิบหาย
อุ้ย ทำไหมเนี่ยเนี่ย Ultraman ตัวนี้คุณ
ทิกก้าชื่อทิกก้าหมดเลยป่าวะ Double S
ไม่มี
ไม่มีแล้ว ซ้อนไป
เอ๊ะนี่ก็ซ้ำไหมครับ
นะครับ โอ้โหตากูลายหมดแล้ว <laughs> แบบมองทีสะท้อนวิบวับหมดทุกใบเลยอะ
เนี่ย กี่แบบแล้วเนี่ยตากล้องช่วยนับสิ
เอ้ย น่าจะราวๆเกือบ20แบบ มาอีกแล้วเงิน
มาอีกแล้วเงินครับ
จะตามครับ
โอ้ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำมาเนี่ยอย่าซ้ำเลยนะ มีแค่100ใบ
โอ้แค่100ใบเลย
นี่ซ้ำนี่หว่า
นี่เรียกแค่100ใบเหรอ
มันมี74แบบเราซ้ำไปแล้วกี่แบบ ไม่รู้เหมือนกัน
หลายซองอยู่นะนี่ ซ้ำ
อย่าให้ผิดหวัง
ใช่ไหม
มันต้องอย่าให้ผิดหวัง
สีทองก็ว่าเป็นแบบเดียวโชว์เลยเนี่ยเดี๋ยวจะสอง
ทำไมสัตว์ประหลาดผมออกมาน้อยยัง
ของแรงไงพี่บอกแล้วแรงยิ่งกว่าไอ้พวกนี้
ไอ้เหี้ย เออสัตว์ประหลาดมันใส่เสื้องั้นวะ
ฮะไม่รู้
หรือว่ามันเป็นร่างตัวเล็ก
ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรวะ
อ๋อเนี่ยผมก็ซ้ำเลยนะ
ไม่มีชื่อด้วยอ่ะมีชื่ออยู่ข้างหลัง ไม่มี
มันน่าจะมีผมว่าเขาควรที่จะทำเป็นการ์ดทองของสัตว์ประหลาดบ้างนะ
เออนะ
ระดับบอสอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เละๆ
เออเนาะให้มีแต่อุลตร้า แมนมันก็แบบลำเอียงเกินไปอ่ะคนที่
S S S ก็ชื่อซอก็บอกอยู่ Ultraman ทิก้ามันก็ต้องไอตัวนี้ดิ
แต่บางคนอาจจะแบบชอบสัตว์ประหลาดบ้างก็มีนะผมว่า
แต่ตัวประหลาด Ultraman หลายตัวเท่นะ
ใช่
เท่ๆอยู่ ไอ
นี่ท่าคลาสสิก
โอ้ปล่อยท่านั้นดีกว่า นี่ครับ อันนี้มียัง 3โอ้โห
ซ้ำ อีกแล้ว เฮ้ยอย่างน้อยถ้าเกิดเงินครบก็โอเค
นะครับ นี่น่าจะครบแล้วมั้ง
ซ้ำอีกแล้ว ความพยายามผมการไปไล่ล่ามา100ใบ
คุณนี่โดช่างพยายามจริงๆนะครับ
ผมเห็นช่องมันเงียบมาหลายหลายวันแล้ว
อ๋อ
เลยหาอะไร
เรารอนี่ไง เห็นเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคือรอ
อ๋อรอช่างกล้องกลับมา
ไม่ใช่ <laughs> รอแพ็คใหม่มันออกไงโอ้โห
เอ้ ย แต่เขาเปิดพีแล้วนะครับแพ็คใหม่อ่ะ
นะครับของโปเกมอนใช่ไหม
ใช่ใช่ผม
ว่าจะทำอย่างอื่นนอกจากเปิดแพ็คโปเกมอนแล้วแม่งรอแต่ละอันทีเดือนกว่าๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยเงินแล้วครับเงินครับซ้ำเปล่า
นะครับ
เฮ้ย
รอบนี้ครับ
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำซ้ำที่ไหนก็ซ้ำไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ย
รอบนี้ผมได้สีทองครับนี่เห็นไหมครับสีทอง
สัตว์ประหลาด
เหมือนเดิม <laughs>
ไอ้เหี้ย
ลายเดิมเลยโอ้ย ต่อกันเลย
แต่ต้องแน่ใจว่ากดอัดแล้วใช่ไหมครับ
จะเรียกว่านะ โอ้ โอ้ตากูลายไปหมดแล้วท่าไหนท่าไหนมันท่ามันใกล้กันอีกดู
เออแต่คนละลายกันครับตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
โอเค
นี่ เหี้ยซ้ำ
โอ้โหโคตรเยอะ เออ
เฮ้ยผมได้เงินว่ะผมได้เงินว่ะ
ฮะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำผมเงินไม่ซ้ำ
นะครับ
นี่
เฮ้ย ร่างสีแดง
ร่างสีแดงว่ะเนี่ย
เพิ่งเคยเจอเนี่ย เฮ้ยนี่ดู
เฮ้ยสีทองแล้ว
นี่ครับเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มีแบบเดิมชัวร์เนี่ยโอ้มีร่างเดียว
แต่ว่าผมว่า super rare ออกง่ายเกินไปนะ
super rare
ได้ระดับ S S ต้องไม่ซ้ำ
น่าจะซ้ำนะครับ ยังไม่มีโจกว่าล่างยืนตรงเนี่ยนะ
เฮ้ยยังไม่มีเฮ้ยนี่ไงไอตัวนี้ปะ นี่ไงแม่งแอบอยู่หลัง
นี่เขียว ซ้ำ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
หรือมันมีแค่นี้
โอ้ทำไมผมรู้สึกว่า เราอาจจะไม่ครบ74แบบ
เป็นไปได้ ดีครับเฮ้ย
เฮ้ยผมได้สัตว์ประหลาด
ทอง อีกแล้วเหมือนเดิม
อีกแล้ว สัตว์ประหลาด
ทองน่า
ไอ้เหี้ยซ้ำ
จะมีแบบเดียวแล้วล่ะครับผมว่า บอกเลยพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยตัวแร
แต่ผมว่า อาจจะใช่ โอ้ไอ้เหี้ย Ultraman ฆ่าจนสูญพันธุ์หมดแล้ว
<laughs> มีอยู่ไม่กี่ตัวเองเนี่ย หรือว่ามันอาจจะครบใน4แบบแล้ว
ไม่น่านะผมว่า2 4 6 8 10 2 4 6นะ นี่
เนี่ย
โอ้ นะ โอ้ย
ไปตัง
สองซองสุดท้าย
สองสุดท้าย
ได้เป็นอุ้ยผมสีเงิน
ผมได้ระดับ SSS ธรรมดา ตัวเดิม
ผลออกมาเป็น ปึ๊บ
เอา
อ้าวไม่ใช่สีเงินนี่หว่าไม่ท้ายเลยแล้วไม่ซ้ำด้วย
อะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวมาสรุปว่าเราได้
มา ได้มาทั้งหมดกี่แบบใช่ไหม
กี่แบบ
A few moments later.
เอาละครับหลังจากแกะกันเสร็จ
ใช่
เปิดกันโชว์ไปให้แล้วมานับกันแล้วรวมๆทั้งสิ้นเราได้มาทั้งหมดกี่แบบพี่
30เท่าไหร่อะ30กว่าแบบ
38แบบโอ้โหจากทั้งหมด73ใช่ไหม
74ครับ
74ครับ
74 หรือ73
ได้73อ่ะ
73 73แบบ
โอ้โหก็ครึ่งหนึ่งอะ
เฮ้ยผมว่าตัวนี้ตัวแรงแน่เลย
อะไรครับ โน
ไม่ได้อ่ะ
<laughs> บอกแล้วตัวแลนพวกตัว A B C อะไรอย่างงี้ S A อะไรพวกนี้ไม่ใช่
เออ
โอเคระดับสีทองนะครับระดับ SR นะ Super Rare
อ๋อเขาว่า การ์ดพิเศษสีทองมีหนึ่งแบบ
อ๋อ
แล้วก็การ์ดพิเศษสีเงินมี10แบบ
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อเขาไม่บอกอยู่นะเราก็ไม่ได้อ่านเลย <laughs> จะรีบแกะ
เออ
โอเคก็คือสีทองอ่ะมีแบบเดียวก็คือใบนี้นะครับ
ใช่
ก็คือมีพลัง 99,999 ครับ speed 6คือมึงเอาใบเนี้ยไปแข่งชนะทุกตัวในนี้เลย
เออ ขนมอร่อยมาก
<laughs> เอามาสู้กันยังไงมึงชนะหมด
ถือมาจากไหนวะ
อ่ะ
ขนมเขาอร่อยใช่ครับ
ขนมอร่อย <laughs> เขาให้สปอนเซอร์มา
ไม่
ไม่นะสปอนเซอร์เรานี่ใครครับ นี
นี่
่
ใครสนใจทักมาได้
โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกับการเปิดการ์ดอุลตร้าแมนที่แถมจากขนมนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ
อะไรครับ
สีเงินเราขาดแค่แบบเดียวนะ
จริงเหรอ
ใช่สีเงินเราขาดแค่แบบเดียว
อ๋อ
เราขาดแบบเดียวเราครบเลยสีเงิน สงสัยเราต้องเก็บแค่สีเงินกับสีทองแล้วแหละ
ที่เหลือ
สีอื่นไม่น่าไหว
ระดับ D กับ B นี่คงมีเป็นร้อยเลยมั้งนะ
62แบบครับธรรมดา
ธรรมดาอ๋อคือระดับ
ที่ไม่ใช่ทองกับเงินนะครับ
ทองกับเงินนอกนั้นเป็นระดับธรรมดาหมด
ใช่
โอ้โหแล้วมึงจะมีเกรดมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
การ์ดธรรมดา62
ก็คือไอ้พวกนี้เดี๋ยว Triple S แต่มึงคือระดับธรรมดา
ใช่
อ๋อแต่แค่ว่าถ้าพลังมึงสูงสู้ชนะเฉยๆ
ใช่ผมว่าน่าจะใช่
อ๋อ ก็เป็นยังไงบ้างครับการเปิดการ์ดอุลตร้าแมนของเรา ก็สำหรับใครที่อยากลองเปิดนะครับก็ไปหาตามร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณได้นะเซเว่นอะไรเงี้ย
ใช่ หรือคุณจะซื้อแค่ขนมมาแล้วโยนการ์ดทิ้งก็ได้นะถ้าขนมเขาอร่อยดี
แต่คุณ ก็หลังจากคนนี้เราก็คงต้องจัดการของที่เหลือครับเอาไปต้มกินกับมาม่าได้ป่าวะ
ใช่ เฮ้ยซีเรียลใส่เงิน
เอาละครับถ้าชอบก็ฝากกด Like กด Share กด subscribe ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับคลิปหน้านี้อาจจะเป็นพวกนี้ก็ได้นะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร spoil
เอาอวดก่อน spoil ก่อน
เออ spoil
spoil อะไรวะ
เครดิตเครดิต
โอเคไปครับบ๊ายบาย